สถานการณ์การสู้รบในพื้นที่ฉนวนกาซามีการปะทะกันอย่างรุนแรง ระหว่างกองกำลังของฮามาสและกองทัพของอิสราเอล ซึ่งอิสราเอลค่ะได้เดินหน้าโจมตีในพื้นที่ตอนเหนือนั่นก็คือที่เมืองจาบาเลียอย่างรุนแรง หลังจากที่ก่อนหน้านี้ถอนทัพออกมาแล้วเป็นเวลาประมาณ 4 เดือน แต่ณเวลานี้อิสราเอลเชื่อว่าแกนนำของกลุ่มฮามาสค่ะได้กลับเข้าไปยังพื้นที่ แล้วที่นี่เองเป็นแหล่งซ่องสุมกำลังพล และกำลังมีการระดมพลของกลุ่มฮามาสจึงเกิดการโจมตีทั้งทางอากาศและทางภาคพื้นดินอย่างหนักเช่นเดียวกันกับที่เมืองราฟาพื้นที่ใต้สุดของฉนวนกาซาที่กองทัพอิสราเอลยังคงระดมโจมตีอย่างต่อเนื่อง ซึ่งภาพที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะเครื่องบินรบของอิสราเอลทำการยิงแสงแฟลร์ค่ะเพื่อป้องกันการโจมตีด้วยขีปนาวุธขณะที่ทำการบินเหนือพื้นที่ซึ่งเป็นพรมแดนของเมืองจาบาเลียทางตอนเหนือของฉนวนกาซาในวันนี้ 14 พฤษภาคมขณะที่ทหารอิสราเอลกลับมาสู้รบในพื้นที่ทางเหนือของฉนวนกาซาและนอกจากนี้ไอรอนโดมของอิสราเอลยังสามารถสกัดกั้นจรวดที่ถูกยิงมาจากฉนวนกาซา ส่วนเฮลิคอปเตอร์ที่ร่วมในปฏิบัติการได้ร่อนลงจอดในพื้นที่ใกล้เคียงแต่การข่าวไม่ระบุรายละเอียดเป้าหมายของปฏิบัติการในพื้นที่ ซึ่งการกลับมาเน้นปฏิบัติการในพื้นที่ทางตอนเหนือแสดงเห็นถึงความวิตกกังวลของอิสราเอลที่ว่าการไม่มีแผนยุทธศาสตร์ที่ชัดเจนสำหรับฉนวนกาซาจะเปิดช่องให้กลุ่มฮามาสกลับมาควบคุมฉนวนกาซาได้อีกเหมือนกับที่ฮามาสเคยควบคุมพื้นที่มาตั้งแต่ปี 2007 นอกจากนี้ยังเห็นเฮลิคอปเตอร์ยิงขีปนาวุธระหว่างบินปฏิบัติการเหนือท้องฟ้าบริเวณพรมแดนอิสราเอลและทางตอนเหนือของฉนวนกาซาขณะที่อิสราเอลและกลุ่มฮามาสกำลังปะทะกันอย่างดุเดือดทั้งในพื้นที่ทางตอนเหนือและทางตอนใต้ของกาซาในวันนี้โดยกองทัพอิสราเอลพยายามเข้าถึงพื้นที่ให้ลึกที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้และยิงปืนใหญ่จากรถถังโจมตีบริเวณที่เป็นตลาดของค่ายผู้ลี้ภัยแต่จุดนี้ไม่มีรายงานความสูญเสีย ขณะที่เฮลิคอปเตอร์อิสราเอลยังได้ยิงโจมตีภาคเหนือของฉนวนกาซาซึ่งก็มองเห็นกลุ่มควันลอยขึ้นมาเหนือเมืองจาบาเลียโดยกองทัพอิสราเอลได้หวนกลับมาโจมตีพื้นที่นี้อีกครั้งหลังจากหลายเดือนก่อนหน้านี้อิสราเอลระบุว่าได้ทำลายเครือข่ายของกลุ่มฮามาสในพื้นที่ดังกล่าวก่อนที่จะถอนกำลังออกไป จุดสำคัญที่กองทัพอิสราเอลโจมตีครั้งนี้มี 2 จุดค่ะนั่นก็คือค่ายผู้ลี้ภัยจาบาเลียซึ่งเป็นค่ายผู้ลี้ภัยขนาดใหญ่สร้างเอาไว้เมื่อ 75 ปีที่แล้วเพื่อเป็นที่พักพิงของผู้ลี้ภัยชาวปาเลสไตน์จากดินแดนที่อิสราเอลได้เข้าควบคุมในปัจจุบันขณะที่อีกจุดหนึ่งนั่นก็คือพื้นที่เซทูนที่อยู่ในเมืองกาซาซิตี้ฝั่งตะวันออกซึ่งอิสราเอลโจมตีทางอากาศด้วยการทิ้งระเบิดแล้วก็เริ่มส่งทหารอิสราเอลเข้าไปในค่ายจาบาเลียทำให้เกิดการปะทะกันกับกลุ่มติดอาวุธปาเลสไตน์2กลุ่ม นั่นก็คือกลุ่มฮามาสและกลุ่มอิสลามิกจีฮัด โดยกลุ่มฮามาสและอิสลามิกจีฮัดยืนยันว่าทั้งกลุ่มได้ปะทะกับทหารอิสราเอลทั้งในและก็รอบค่ายจาบาเลียฮามาสค่ะได้ใช้จรวดต่อต้านรถถังและปืนกล ขณะเดียวกันสำนักข่าวของปาเลสไตน์ระบุว่ามีผู้เสียชีวิตหลายคนจากการโจมตีของกองทัพอิสราเอลและผู้ลี้ภัยชาวปาเลสไตน์ที่อาศัยอยู่ในค่ายจาบาเลียซึ่งมีประมาณ 300,000 คนต่างก็เร่งอพยพออกจากพื้นที่ อิสราเอลได้ให้เหตุผลในการหวนกลับมาเปิดศึกในพื้นที่กาซาเหนือครั้งใหม่เนื่องจากกลุ่มติดอาวุธปาเลสไตน์หลายกลุ่มได้หวนกลับมารวมตัวกันในค่ายผู้ลี้ภัยจาบาเลียซึ่งก่อนหน้านี้อิสราเอลได้ยุติการโจมตีกาซาเหนือตั้งแต่มกราคมที่ผ่านมาพร้อมกับการประกาศว่าสามารถกำจัดกองพันนักรบฮามาสได้หลายกองพันในกาซาเหนือแต่ว่าภาวะสุญญากาศทางอำนาจที่เกิดขึ้นกลับเปิดช่องให้กลุ่มฮามาสกลับมารวมตัวกันรอบใหม่อีกครั้ง ปฏิบัติการของอิสราเอลทำให้วิกฤตผู้พลัดถิ่นในฉนวนกาซาเลวร้ายลงอย่างต่อเนื่องโดยปฏิบัติการโจมตีของอิสราเอลทั้งทางบกและทางอากาศที่เมืองราฟาทางตอนใต้สุดของฉนวนกาซาทำให้ชาวปาเลสไตน์ต้องเผชิญกับปัญหาความทุกข์ยากไม่ว่าจะเป็นการอพยพออกนอกพื้นที่เนื่องจากว่าสถานที่ที่อพยพไปอยู่นั้นก็เกือบจะไม่เหลือสภาพที่มันดีพอให้ดำรงชีพอยู่ได้ไม่มีโครงสร้างพื้นฐานระบบน้ำประปาอาหารหรือสถานพยาบาล ส่วนผู้ที่ยังไม่อพยพค่ะต่างก็อยู่กันอย่างหวาดผวาเสี่ยงเผชิญกับการสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินและได้รับผลกระทบจากการถูกโจมตีได้ทุกเมื่อ มีรายงานว่าสภาพของเมืองราฟาในพื้นที่ใต้สุดขณะนี้แทบจะกลายเป็นเมืองร้างหลังมีประชาชนอพยพละทิ้งบ้านเรือนไปไม่ต่ำกว่า 360,000 คนนับตั้งแต่อิสราเอลได้มีการประกาศให้ประชาชนซึ่งอยู่ทางด้านตะวันออกของเมืองราฟาเร่งอพยพออกนอกพื้นที่ไปอยู่ยังสถานที่ที่อิสราเอลจัดเตรียมไว้ให้เนื่องจากเตรียมเปิดปฏิบัติการรุกเข้าไปยังพื้นที่ชั้นในของเมืองราฟาเพื่อจัดการกับแกนนำของกลุ่มฮามาสค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการ TNN ข่าวดึกนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ